ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกแปด ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนอรพิมพิทยาก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า บ้านอรพิม ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง ยี่สิบสอง กิโลเมตร มีเขตบริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่บ้านอรพิม บ้านโนนไม้แดง และบ้านซาด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนระดับประถมวัย สิบสี่ คน ประถมศึกษา แปดสิบ คน รวมทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน ธุรการ หนึ่ง คน ภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนางจงกลอาจหาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอรพิมพิทยามีแนวทางการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนทั้ง ห้า ด้าน ที่สถานศึกษาดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ตรวจสอบสภาพแวดล้อมอาคารเรียน ระบบไฟฟ้า ประปา และสิ่งก่อสร้างให้ปลอดภัย วางมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ อัคคีภัย และภัยธรรมชาติ เน้นดูแลสวัสดิภาพของนักเรียนทั้งในและนอกเวลาเรียน สอง ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทั้งทักษะวิชาการและทักษะชีวิต สร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากรทางการศึกษา โดยเฉพาะสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน สาม ด้านการสร้างเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน จัดกิจกรรมแนะแนว หรือเวทีพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองเพื่อรับฟังความคิดเห็น ใช้ช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตรวจสอบความพร้อมของงบประมาณ สนับสนุนการเรียนรู้ อุปกรณ์ สื่อการสอน และกิจกรรมเสริม ห้า ด้านแผนเผชิญเหตุ จัดทำแผนเผชิญเหตุในกรณีฉุกเฉิน เช่น สิ่งเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า โรคระบาด หรือเหตุรุนแรง ฝึกซ้อมแผนร่วมกับครู นักเรียน และผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนอรพิมพิทยาที่ช่วยกันในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนดีมีความสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามเปิดภาคเรียน ที่ได้มาตรวจเยี่ยมชื่นชมให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ